สวัสดีครับผมโปรวินครับอันนี้หลุม12พา4เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวมาดู หลุมนี้เป็นเสน่ห์ครับเป็นหลุมสั้นที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน ในแต่ละช็อตใครคิดว่าง่ายนะมาลองมันไม่ได้ง่ายในคิดนะฮะเพราะว่าเป็นหลุมพาสี่ที่มีระยะไม่ยาวแต่ ตอน approach กรีน มัน วางขวางเหมือนตัวหนอนนะเดี๋ยวทุกท่านลองไปชมดูช็อตต่อไป อ่ะเดี๋ยวตามไปดูผลงานกันนะครับ กับช็อตแรกที่เรา T-off ออกไปแล้ว ช็อตต่อไปจะไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะฮะช็อตต่อไปนี่ดูบรรยากาศนะสวัสดีครับสวัสดี บรรยากาศนะสนามตอนนี้ก็มีผู้ใช้บริการเยอะพอสมควรครับในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เรา ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือ activity สำหรับกีฬากอล์ฟนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะใครบอกว่าง่ายใช่ไหม ตีกอล์ฟ แฟร์เวย์อยู่หลุม17แต่ตีมาหลุม12ไม่รู้ตีมาทำเพื่อตีมาทำไมครับเนี่ยคนละกลัวไม่ใช่เหรอ
อยากมาเล่นด้วย อยากมาเล่นกับรองเอกครับ
มีอะไรฝากบอกถึง ฝากถึงรายการไหม
ฝาก FC ทั้งหลายนะครับ วันนี้สนุกมาก
ไม่ นะฮะ หลุม17ทะลึ่งมาหลุม12นี่ก็อีกหนึ่งคนครับ เขาให้ตีหลุม17มาหลุม12
ขออนุญาตใช้แฟร์เวย์นี้นะครับ ผมพอดีจำผิดลายครับ
มีอะไรฝากในรายการไหม
สนุกครับวันนี้ ครับ
มากับโปรวินแล้วเป็นไงฮะวันนี้
ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับ
สะใจครับสะใจกันในวันหยุดนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อนะฮะ
สะใจ
ต่อไปเป็นช็อต approach นะช็อต2ระยะก็น่าจะประมาณ90หลาถึงธงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากรีนเนี่ยมันจะตกทิศ สรุปนะฮะสรุป ชัดเจน อาจจะดีหรือไม่ดีก็ไปวัดดวงกันเดี๋ยวตามไปดู ลูกผมทะลุเหรอ บอกแล้วมันยาก ง่ายตรงไหน อ่ะ ต้น เดี๋ยวตาม เห็นไหมบอกแล้วอันนี้คือรายการสด กูไม่ได้เมคนะฮะไม่มีตัดต่อเบอร์ดี้